ทั้งหมดนี้เป็นชุดอนาล็อกนะครับ ชุดอนาล็อก
สวัสดีครับวันนี้ก็
ครับ
เอาลำโพงมา ส่งที่บ้านอบต.
เป็นชุดประกอบสำหรับ ตู้ลำโพง
ต้อย
4x4 18 นิ้วนะครับ
ศรีสะเกษนะครับ วันนี้มัน ชุด 4x4
เริ่มต้นจาก สวัสดีครับผมวันนี้ช่างกันโมซาวเทคนะครับ ก็จะพาเดินทางไกลไปจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เราไปเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็เรามากับเครื่องเสียงนะครับ ตู้ลำโพงดอกเบส ซับเบส18 นิ้ว 4 ดอกนะครับ อันนี้ก็ตรวจเช็ครถเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ออกเดินทางนะครับ เมื่อวันที่ 27 ก็มาถึงศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ตอนเช้านะครับที่บ้าน อบต.ต้อยนะครับอบต.ต้อยที่สั่งเครื่องเสียงเรามา เป็นเครื่องเสียงที่ใช้แล้วนะครับ ชุดนี้ มูลค่า 60,000 กว่าบาทนะครับ ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ บ้าน คุณแม่กองทองพันธ์นะครับ นี่ก็เอาเครื่องเสียงลงเรียบร้อยนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตู้เบส โครงหล่อนะครับ18 นิ้วนะครับ18 นิ้ว 4 ดอกนะครับ ก็มาตั้ง ที่ข้างบ้านก่อนนะครับ ส่วนกลางแหลมก็เป็น12 นิ้ว ชุด P Audio นะครับ P Audio E12 200S นะครับ แล้วก็ เสียงแหลมเบอร์ 440 นะครับ เบอร์ 44 นะครับ อุปกรณ์สายนะครับ เราจัดให้หมดครบชุดเลยนะครับ ส่วน ตู้ลำโพงนะครับ ก็ ตู้แหลมตัวนี้ก็เป็นตู้คางหมูนะครับ เป็น แบบของเราโดยเฉพาะนะครับสำหรับ ตั้งเป็นฟอนต์ได้นะครับ ตั้งหน้าเวทีจะตั้งแนวนอนแนวตั้งก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดู อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เรามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็แถมกล่อง เก่าๆให้ใช้2กล่องนะครับ ตัวบนนะครับ เรามาไล่ดูนะครับ ในกล่องนี้มีอะไรบ้าง สำหรับมิกเซอร์นะครับ ก็ใช้ pad หน้ายามาฮ่าตัวนี้นะครับ16 Channel นะครับ ส่วน ตัวนี้ครับ16 Channel XU 16 นะครับ ก็ พอใช้ได้นะครับในสำหรับมือใหม่นะครับ ส่วน ในกล่องเครื่องปรุงนะครับ ตัวบนสุดนะครับ ไล่จาก LXJ นะครับเป็น Micro Workflow นะครับเป็นเครื่องเอฟเฟกต์ร้องนะครับเป็นตัวช่วยสำหรับเครื่องเสียงกลางแจ้ง 4x4 นะครับถ้าเกิดเราใช้ mix ที่มีเอฟเฟกต์ ไม่ใสพอเราก็ต้องใช้ตัวช่วยข้างนอกนะครับ เพื่อที่จะให้เสียงเอฟเฟกต์กระจายไปฟุ้งไปไกลนะครับ ในระยะสนามฟุตบอลนี่สบายๆนะครับสำหรับเครื่อง 4x4 นะครับ ตามด้วย EQ นะครับ EQ เราใช้ตัวเล็กนะครับ เนื่องจากว่าผู้เล่นยังมือใหม่อยู่นะครับก็ลดความซับซ้อนลงนะครับ สาเหตุที่มี EQ ก็เพราะว่าต้องไว้ ตัดเสียง ที่มันแหลมจี๊ดจ๊าดแล้วก็ คัด กันไมค์หอนนะครับแล้วก็ คัดเบสที่ไม่จำเป็นลงนะครับอย่างเช่น 20 เฮิรตซ์นะครับ ส่วนตัวที่ 3 ก็เป็น cross นะครับวันนี้ เราติดตั้ง cross 3 ทางมาให้นะครับแต่จริงๆก็ใช้อยู่ 2 ทางนะครับ ตัวล่างสุด NTS นะครับเป็นไมลอยนะครับไมลอย ส่วนชั้นล่างนะครับชั้นล่างก็เราก็ติด rack ไฟให้ 1 ตัวนะครับ power สำหรับขับซับเบสนะครับก็ใช้ Entec นะครับ Entec ตัวนี้ 3,600 นะครับ ขับข้างละ 2 ตู้นะครับ4 ตู้พอดีนะครับเป็นขับ 4 โอห์มนะครับก็เสียงออกรับรองคุณภาพใช้ได้นะครับ Entec ตัวนี้ส่วนตัวล่างนะครับ Pro Eurotech นะครับ Pro 2500 นะครับตัวนี้เอาไว้ขับ กลางแหลมนะครับข้างละ 4 โอห์มเหมือนกันนะครับว่า กลางแหลม 4 ตู้ขับพ่วงกันข้างละ 2 ตู้นะครับ เนี่ยนะครับก็เป็นชุด 4x4 พอเหมาะพอดีนะครับสำหรับรับคน นะครับ100 ถึง 200 คนนะครับ ทีนี้เรามาดู ท่านอบต.นะครับฝึกนะครับวันนี้มาฝึกกันทั้งวันหนึ่งวันเต็มๆนะครับ มาฝึกต่อให้นะครับเนื่องจาก
ตอนนี้อบตก็กำลังฝึกต่อนะครับ
ไม่เป็นเลย นะครับ2 รอบก็ยังจำไม่ได้ต้องเขียนให้ด้วยนะครับต้องเขียนเอกสารให้ด้วย นะครับก็ต่ออย่างตั้งใจเลยนะครับ ไล่จากEQ มา cross นะครับ แล้วก็มา power ตอนนี้ก็ทดสอบนะครับ หลังจากเช็คแล้วก็สับคัทเอาท์ เปิด power test เสียงแหลม test เสียงแหลม test ไมค์ เทสทั้งไมค์ลอยไมค์สายให้เรียบร้อย
เทื่อละ 60,000เนี่ยปล่อยมา55,000
เปิด master เปิด master ไปที่ศูนย์พุ่นขวามือสุด
ออกงานมาแล้ว10 เทื่อ
เปิดไว้ที่ 0 เดซิเบล
ปล่อย 700 ว่า
เปิด master
มัน มีงานทำได้
เปิดไมค์เปิดไมค์มัน
ติดโควิด
กดปุ่ม on
ออกงานบ่ได้ ไปที่ต่อย
Test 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 2 test two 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 one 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 two two one two one two เอฟเฟกต์ฮัลโหล one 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 two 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 one one โลโล
เปิด
test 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 one สองสอง two two one two three หยิบเอาเลยเนาะ
ครับ
ไม่ว่า
เทสไมค์สาย
two two
จอยมันอยู่เพื่ออ้ายเลย
ขอถอนทุนกัน เอางานละ 3,000 3,000 10 งานก็30,000
One
หัวหน้า
โล
กดปุ่มแล้ววะ
กดละ โล
เร่งขึ้น
โลโลโลสองโล
ขึ้นอีก
โลแล้วนะ
ปรับเกณฑ์สีขาวตัวบน
โล โล test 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 สองฮัลโหลโล test หนึ่งสอง one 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 two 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 test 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 สอง ฮัลโหล test หนึ่งสองสองเลหนึ่งสองสาม
น้ำเสียง
หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสองโชว์โชว์
เมื่อทดสอบไมค์เรียบร้อยแล้วก็จะมาทดสอบเสียงแหลมนะครับเสียงกลางแหลมเป็นเสียงดนตรีนะครับเสียง sound กันนะครับแล้วก็ เช็ค sound เช็คเบสนะครับเช็คแหลมเช็คเบสเรียบร้อยนะครับ มาทดสอบด้วย เสียงเพลงเสียงดนตรีกันนะครับตอนนี้ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์ที่ดีต่อ พี่น้องชาวเครื่องเสียงมือใหม่เรานะครับแล้วก็เครื่องเสียงบ้านๆนะครับตอนนี้แดดก็จ้า ก็ลองฟังเสียงเพลงกันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
จึงหนีมาเลยอยากได้ลูกเขยของท่านขึ้นไปลูกกล่าววิงวอนพระธาตุคำแกเด้อ ลูกกล่าววิงวอนพระธาตุคำแก่นช่วยดลใจแฟนกลับบ้านในไม้วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศเทพตายได้แฟนคืนไปจะมาแก้บนลูกจะถวายมาพบปูยาเนื้อหมูสุราหากว่าพบคนที่ลูกรักมาวอนถึงเบื้องบนเห็นใจคนจนไร้ที่พึ่งพิงจะเดินตามหาทั่วเมืองขอนแก่นหากว่าแม่นคุณได้แอบอิงให้ได้พบพานกับแฟนตัวจริงสมบังทุกสิ่งจะกลับเมืองชูมือ ขอบคุณค่ะขอบคุณมาไล่นะคะ จริงใจแน่บ่พันแปรเปลี่ยนไปใจน้องมีต่ออายบ่ไม่สอนผืนสมจังได้ก้มหน้าคอยตามหาไอ้กลับคืนมาหัวมีว่า กับน้อง
ขอบพระคุณพวงมาลัยสวยๆจากผู้บริหารครับผม
ใช่แล้วค่ะขอบคุณพวงมาลัยงามๆนะคะจากผู้บริหารโตโยต้าดีลักซ์อุบลราชธานีนะคะ